ผสมปุ๋ยจ้ะเพื่อนๆ ผสมปุ๋ยให้ เดี๋ยวยายจะเปลี่ยน กระถาง เอ่อ มะขาม ไว้ก่อนเมื่อวานไปซื้อมาห้าหกต้น มะขามสีชมพู จะใส่กระถางนี้จ้ะ เพื่อนใส่กระถางนี้ ต้อง ปรุง ปุ๋ยก่อน มีดิน มีดินมี ขี้ไก่แกบ ปุ๋ยคอก มะพร้าวแช่นี่มะพร้าว เปลือกมะพร้าวมะพร้าวหั่นนะจ๊ะ คลุกให้ เข้ากันดีๆ มะพร้าวสับนี่ต้องแช่น้ำ ข้ามคืนนะจ๊ะเพื่อนๆ ข้าวสับก็ทั้ง ส่วนหนึ่ง ปุ๋ยคอกส่วนหนึ่ง ดินสองส่วน ขี้ไก่แกบส่วนหนึ่ง ในถังนี้จ้ะ คลุกนะคะ เป็นปุ๋ยหมักเป็น ผสมปุ๋ยชีวภาพจ้ะ พอเข้าฝนแล้วยายถึงจะเอาไปปลูก เดี๋ยวต้อง นั่นเขาก่อนดูแลเขาก่อน เปลี่ยนใส่กระถางเลย นี่จ้ะ ปรุงอาหารเหมือนกับเราปรุงอาหารให้เขาอ่ะนะ ให้พืช ไปซื้อก็หลายตังค์นะ เพราะว่าขี้ไก่แกบยายก็ซื้อเป็นกระสอบมา ปุ๋ยคอกขี้วัวแห้งก็เออไปเอาจาก ซื้อเข้ามาเหมือนกันจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะ เปลือกมะพร้าวสับ ก็ซื้อมาตอนนี้เมื่อก่อนถุงละ เจ็ดสิบบาท ถุงละห้าสิบบาทสมัยก่อน ตอนนี้เป็นร้อยแล้วจ้ะ มะพร้าวสับก็ไม่ใช่ถูกนะเพื่อนนะ นี่จ้ะ พืชมันก็เหมือนคนนั่นแหละเนาะ ปรุงอาหารให้ หมวดครบหมู่ ปลูก แล้วก็ ลด ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมักธรรมชาติแบบนี้ ลดปุ๋ยเคมีแล้วก็ยั่งยืนด้วยจ้ะ ยั่งยืนด้วยดินก็ไม่เสีย ก็จะปรุงแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ กระถางเปลี่ยนให้เขาใหม่นี่ อันนี้ก็มีแต่ดินซื้อเข้ามาเนี่ย ดินก็ คงจะกินหมดแล้วหรือมันแต่ดิน ก็มาปรุงเนี่ย อาหารให้เขาใหม่ใส่กระถาง แล้วก็รอเขาลงฝน ลงฝนมาแล้วก็จะลงเลยจ้ะปลูกเลย เพราะว่า ตุยไปหกต้นพ่อตาเลยซื้อมาปลูก ไม่ทันเขาก็ไม่เป็นไร คนอื่นเขาก็จะเขามีลูกให้แล้ว แต่นี้เขาไป จ้า ขอบคุณนะคะ ไปชมคลิป คุณยาย ปรุงอาหารให้พืช ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีจ้า